สะเกษฮะชาวบ้านอำเภอภูสิงห์เนี่ยเขาไปประชุมกันเลยนะครับแล้วก็ยกมือขับไล่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงชาวกัมพูชาโดยบอกว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นไส้ศึกให้กับทหารกัมพูชานะฮะเพราะว่าในช่วงที่มีการปะทะกันเนี่ยมันมีปรากฏภาพของทหารกัมพูชาที่แอบวางทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนแต่ผู้หญิงคนนี้ไปโพสต์อธิบายว่านั่นคือทหารไทยนะครับ
ครับ
ใครเห็นด้วยที่ ขับไล่เขมรชาวต่างด้าวออกจากหมู่บ้าน เสร็จยังครับ ชาวกัมพูชาออกจากหมู่บ้านของเราเอาเฉพาะหมู่บ้านเราเรามีอำนาจแค่ให้จากหมู่บ้าน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้านในหมู่บ้าน ไซไพรที่ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขามานั่งรวมตัวประชุมกันแล้วก็ยกมือกันยกใหญ่เลยนะครับเพื่อการขับไล่หญิงชาวกัมพูชาที่คาดว่าเป็นไส้ศึกให้กับทหารกัมพูชาให้ออกนอกพื้นที่หมู่บ้านหลังจากหญิงชาวกัมพูชารายนี้ซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาอาศัยในพื้นที่นะครับแต่พอช่วงที่มีการปะทะชายแดนหญิงรายนี้กลับโพสต์ภาพทหารกัมพูชาที่กำลังวางทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนแต่โพสต์อธิบายเป็นภาษากัมพูชาในลักษณะว่าเป็นการวางระเบิดของทหารไทยเองก่อนทหารไทยจะไปเหยียบระเบิดเองนะครับรวมถึงมีการแอบถ่ายภาพการเคลื่อนย้ายกำลังทหารไทยทำให้ชาวบ้านก็กลัวว่าจะเป็นการแชร์พิกัดให้กับทหารกัมพูชา
ครับ
คราวนี้ก็ต้องมารวมตัวกันในการที่จะเหมือนลงมติกันเลยนะครับในการขับไล่หญิงรายนี้ออกจากหมู่บ้านไป ทีนี้นายอำเภอภูสิงห์ครับก็คือนายอำเภอบัญชาจันนรงค์นำกำลังฝ่ายปกครองทหารและตำรวจเข้าตรวจสอบข้อมูลเอกสารการเข้ามาอยู่ในประเทศไทยของหญิงชาวกัมพูชารายนี้รวมทั้งผู้ที่อ้างว่าเป็นลูกเป็นหลานที่ตามมาอยู่ด้วยครับเรื่องนี้ก็ต้องฟังความทุกด้านแหละครับด้านของนางเขื่อนหญิงชาวกัมพูชาที่ถูกร้องเรียนเธอยืนยันนะครับว่าจะไม่ย้ายออกจากหมู่บ้านเพราะเธอมีบ้านอยู่ที่นี่อาศัยมานานกว่า 27 ปีส่วนลูกหลานก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องซึ่งเธอก็ยินดีให้ตรวจสอบเพราะมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ใช่ถูกต้อง ไม่ออกค่ะพอดีหนูซื้อที่ซื้อบ้านอยู่นี่แล้วหนูไปออกทำไม
อ๋อ
หนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วลูกหลานเราที่เข้ามาล่ะ
ลูกหลานมาก็ถูกต้องหมดตามกฎหมายยอมให้เขาตรวจสอบทุกอย่างเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไงคะ
อ่าเรายืนยันว่าเราถูกต้องเนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วเขาเห็นว่าเราไปโพสต์ไปแชร์ภาพที่เขาฝั่งนู้น เขาแชร์ข่าวเท็จเขา
ไม่อะค่ะแบบว่า
ข่าวปลอมมา
มันก็เหมือนที่เขาพูดนะคะเรื่องแค่นี้แต่ว่าเขาทำให้มันใหญ่โตแต่
ยังไงก็ตามฮะเรื่องนี้ฮะทางนายอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ก็ต้องตรวจสอบนะครับแล้วก็เบื้องต้นพบว่าหญิงชาวกัมพูชารายนี้เป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้จริงๆแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันทีนี้ก็ต้องนำข้อมูลไปตรวจสอบในเชิงลึกแล้วก็พิจารณาตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับมีทหารกัมพูชาครับถ่ายคลิปลงในโซเชียลมีเดีย
ครับ
นะฮะ ระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์เปิดหน้าเปิดตาชัดเจนเหมือนกับจะบอกให้ทหารไทยรู้เลยว่าเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปกันฮะ
เอาเหรอฮะ ครับ
បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងគ្នាបាទនេះគឺជាខ្ញុំបាទឆវ័នហើយកុំភ្លេចជួយ Subscribe នៅ Channel YouTube របស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះ Channel ឆវ័នទាំងអស់គ្នាដើម្បីទទួលបានទិដ្ឋភាពឬក៏វីដេអូថ្មីៗហើយខ្ញុំក៏អត់ទាន់បានថតបង្ហាញអីច្រើនដែរដោយសារតែវាជាទីតាំងឬក៏កន្លែងសំខាន់ៗរបស់
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับแหมทหารก็ต้องเป็นนะอินฟลูก็ต้องเป็นเหมือนกันคือคลิปก็ต้องถ่ายนะฮะนี่คือคลิปวิดีโอที่ทหารกัมพูชาเขา
อืม อืม ค่ะ เออ
แต่งชุดทหารเลยนะฮะใส่ชุดสีดำเนี่ยแล้วก็ยืนถ่ายคลิปอยู่บนหน้าผาทิวทัศน์ข้างหลังอันนี้สวยงามนี่ก็ว่ากันไปแต่ว่าทหารกัมพูชานายนี้อย่างที่ได้ยินก็คือพูดเป็นภาษาเขมรบอกชื่อนะฮะฝากคนดูให้ติดตามช่อง
ค่ะ อืม
YouTube
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายอะไรมากทหารกัมพูชานายนี้บอกได้ว่าสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญของกองทัพเนี่ยมีคลิปของทหารกัมพูชานายนี้อีก2คลิป
โอ้โฮ ค่ะ
แต่งชุดทหารชุดเดิมเลยฮะ ยืนอยู่กลางสายฝนบนถนนลูกรังอันนี้ฮะคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักนี่นะครับแล้วก็โชว์เสื้อเกราะด้วยให้เห็นธงชาติกัมพูชานะครับ
โอ้ อืม
ส่วนคลิปอีกคลิปหนึ่งฮะไปยืนอยู่บนสะพานไม้พูดเขมรเหมือนกันก็ข้างหลังมีกระแสน้ำไหลแรง นะครับ
ค่ะ
รีวิวนะฮะสถานที่ให้ดูความงามของธรรมชาตินะครับแล้วก็ความงามของเขื่อนเนี่ยแล้วคือ <laughs> ยังไงคือทหารเป็นทหารนะเนี่ย
อืม รีวิวสถานที่สำคัญของกองทัพ
ใช่เปิดเผยอัพลงโซเชียลมีเดีย
อืม ค่ะ เออ
ครับ
หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกมีเยอะเลยนะฮะเป็นทหารกัมพูชายืนอยู่บนหน้าผา
อืมค่ะ
โอ้
นี่น่าอีกนายไหมนะครับแล้วก็ยังมี
อันนี้เปิดหน้าด้วย
ใช่นี่ฮะท่ามกลางธรรมชาติทหารที่ยืนอยู่หน้ากำแพงเขื่อนหินเนี่ยมีน้ำไหลแรงนะครับผู้ชายคนนี้พูดเป็นภาษาเขมรคำพูดและท่าทางอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ก็คือทั้งหมดเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ครับทหารกัมพูชาเขาทำคอนเทนต์จะถ่ายลงโซเชียลมีเดียแล้วก็หารายได้ด้วยมั้ง
อืม
เปิดให้เห็นหน้าเห็นตานะฮะบอกพิกัดชัดเจนทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าทหารไทยไม่มีทางรู้ตำแหน่งและพิกัดของทหารกัมพูชาเด็ดขาด
ค่ะ
ครับ
แต่มาวันนี้นะครับรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
เองเลยนะฮะว่าที่อยู่เป็นอย่างไร
โอ้ ใช่
เนี่ยเพจ Army Military Force ของเราก็เลยเอามาลงไว้นะ
ค่ะ ก็ช่วยแชร์คือเขาก็คงทำหลายบทบาทอะนะเป็น
ใช่
Influ ด้วยอะบางทีมันก็แบบ
ครับ แต่ว่า
สับสนเนาะแต่ทางทหารมันไม่ได้อะนะ
เรื่องของ พิกัดทางทหารเนี่ยสำคัญนะฮะ
อืม
ครับ
อืมค่ะทีนี้เรื่องของแรงงานกัมพูชากันบ้างคุณผู้ชมคะเราคงจำกันได้ที่มีเป็นจำนวนมากทีเดียวก่อนหน้านี้ที่เดินทางกลับประเทศกันเนี่ยนะคะปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทางการไทยได้จับกุมแรงงานกัมพูชากว่าครึ่งร้อยค่ะกว่า50คนน่ะแล้วก็พอได้ไปพูดคุยเขาก็สารภาพนะคะบอกว่าสิ้นหวังเนื่องจากกลับไปแล้วเนี่ยรัฐบาลไม่ดูแลจนต้องหวนกลับไทยแล้วก็อาศัยว่ามาตายเอาดาบหน้าค่ะ
หมดยังนี่มาแล้วกันหมดยังนี่
หมดทุกคนยัง มาครบยัง
อันนี้คือช่วงที่กองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและกองร้อยทหารพรานที่ 1206 ไปตรวจสอบท้ายหมู่บ้านกุดหินที่อรัญญประเทศสระแก้วนะคะแล้วก็ไปพบแรงงานชาวกัมพูชา
ครับ
50 คนเป็นผู้ชาย 33 คนเป็นหญิง 17 คนกำลังเดินข้ามแดนเข้ามาในเขตประเทศไทยแล้วทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาพก็คืออิดโรยหิวโซ ผู้นำทาง 3 คนเนี่ยตอนที่ชุลมุนก็หลบหนีไปเรียบร้อยนะคะแรงงานทุกคนให้การตรงกันค่ะบอกว่าพวกเขาเคยเข้ามาทำงานในไทยมาก่อนทีนี้พอเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ต้องจำใจกลับบ้านเกิดเพราะว่ามาตรการเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกของทั้งสองประเทศนะคะทีนี้
ครับ
พอกลับไปก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้แล้วไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรจากรัฐบาลกัมพูชาก็เลยตัดสินใจกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งค่ะก็ยอมจ่ายเงินค่าจ้างผู้นำ3คนหัวละ
ครับ
5,000 ถึง 6,000 บาทเพื่อให้พาข้ามแดนเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติค่ะ
เจ้าแก่คนไทยเป็นยังไงบ้าง
เขาเป็นคนใจดี
ความรู้สึกของเราอะนะ
จ้าจริง พี่ หนูอ่ะตั้งแต่มาหนูมาตายประเทศไทยไงแต่หนูมีกินมีใช้
อืม
พูดตรง
อ่า
ไม่ใช่โกหกพูดตรง
อ่า
เข้าป่ากลับไปเข้าป่าเขาด่าก็ด่าไป
อืม
จ้าจริงเพราะว่า เป็นคนจนแต่มาอยู่ได้เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีกินมีให้ลูกเรียนจบ
ครับ
จ้าเพราะมาหาเงินในประเทศไทย
ครับ
ประเทศนู้นหนูไม่มีแล้ว
ไปกลับไปฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีเงิน
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า
ครับ
ความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะแล้วก็คนกัมพูชาก็สิ้นหวังที่ถูกกดดันให้กลับประเทศแต่ว่าไม่มีมาตรการรองรับจากรัฐบาลก็เลยต้องมีการดิ้นรนกลับเข้ามาหางานในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงกับการถูกจับกุมก็ตามค่ะ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูยอดภูมะเขือฮะจุดสูงข่มที่สำคัญแล้วก็ไทยเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จเพราะเป็นพื้นที่ของไทยนะครับเสาธงชาติมั่นคงแข็งแรงธงชาติไทยผืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมโบกสะบัดรวมถึงตอนนี้ทำทางขึ้นที่เป็นคอนกรีตแล้วนะครับ นี่แหละครับกลายเป็นถนนขึ้นภูมะเขือนะฮะนี่ฮะคือภูมะเขือยอดสูงข่มบนแนวสันปันน้ำที่ทหารไทยยึดคืนจากทหารกัมพูชาได้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 นะครับหลังจากผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่สำเร็จก็นำธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาบนภูมะเขือ มีทั้งการทำเสาที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ธงชาติผืนใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้ได้เทคอนกรีตขึ้นภูมะเขือแล้วก็บางช่วงในคลิปเนี่ยได้สลักชื่อไว้ว่าช่างบ้านขุนหาร 27 เดือน 8 ปี 68 เนี่ย
ค่ะ โอ้
อ๋อนี่
ครับ
นี่ <chuckles>
นี่ฮะ พร้อมกับข้อความถนนขึ้นภูมะเขือแล้วก็รูปของการเร่งทำคอนกรีตขึ้นสู่ยอดภูมะเขือและภาพวิวบนภูมะเขือในพื้นที่เขตดินแดนประเทศไทยนะฮะนี่ที่ท่าน
ครับ
นะ
แม่ทัพภาคที่ 2 ชวนไป
จะมาราธอนขึ้นไปค่ะ
วิ่งมาราธอน
ใช่
<chuckles> ค่ะ
ครับ <laughs>
นะครับ